สวัสดีค่ะทุกๆคน โป๊ตมานั่งคันอยู่หลังบ้าน <laughs> กำลังจะเดินเข้าบ้านแล้วก็ นึกได้ว่าเอ้ยมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะคะ ทุกๆคนเลยนะ ที่อยู่ต่างประเทศนะโป๊ตอยู่อเมริกานะ แต่โป๊ตคิดว่าที่ต่างประเทศก็น่าจะมีความต้องระมัดระวังด้วยนะ ที่ไทยไม่แน่ใจ มีงานนะคะ เสนอมาทางอีเมลนะคะ งานที่เสนอมาทางอีเมลนะ แล้วก็งานที่โพสต์อยู่ใน Facebook เยอะแยะเลยนะ ระวังดีๆนะ จะเป็นผู้ร้ายนะจ๊ะ ไม่ใช่ตัวจริงนะคะ ล่าสุดเนี่ยโป๊ตได้อีเมลฉบับหนึ่งเสนองาน graphic designer ให้โป๊ตเขาก็ให้ข้อมูลว่าไปเจอ portfolio โป๊ตอยู่ที่เว็บ Behance แล้วก็เสนอรายงานนี้ you สนใจไหมโป๊ตก็ตอบไปว่าสนใจ แล้วเขาก็บอกว่างั้น you ต้อง add Skype อันนี้นะ แต่ Skype ที่ใครให้มาเนี่ย เป็นชื่อลิงก์ธรรมดา ซึ่งเวลาเราสมัครแล้วเนี่ย เราก็ต้องเปลี่ยนชื่อให้ดูเป็นเอกลักษณ์ของเราอย่างโป๊ตก็ตอบว่าอย่างของโป๊ตก็มีชื่อของโป๊ตเองโป๊ตก็บอกอ่ะ you add Skype I ก็ได้แต่ก่อนที่จะ add กันเนี่ย งานนี้เป็นงานทำจากบ้านใช่ไหมเพราะโป๊ตไปดูในเว็บไซต์เขาแล้วเนี่ย เป็นเว็บที่ขายเสื้อผ้านะคะ ชื่อว่า Save by the Dress นะคะ แล้วบริษัทอยู่ที่ไมอามี่ซึ่งโบ๊ทอะไม่ได้อยู่ไมอามี่ไงอยู่ไกลโบ๊ทก็ถามเขาว่างานนี้เป็นงานที่ทำจากบ้านหรือเปล่า เพราะว่า ฉันไม่เดินทางนะเขาก็ตอบมาว่าฉันทำจากบ้านอะเธอ add ฉันสิโบ๊ทให้ Skype เข้าไปแล้วแต่เขาไม่ add ป้าโอ๊ตไงเขาให้โบ๊ท add โบ๊ทยังไม่ตอบอะไรโบ๊ทก็เลยหาข้อมูลก็ไปเจอว่ามีคนที่เขามีประสบการณ์แบบนี้มีการเสนองานทาง อีเมลเนี่ย แล้วก็มีการ add กันด้วย แล้วเขาก็ขอข้อมูลเรื่องการเงินเรื่องอื่น ๆ ที่เป็นข้อมูลส่วนตัวเขาก็เอะใจเอ๊ะไม่ใช่แล้ว ส่วนป้าโอ๊ตเองเนี่ยโบ๊ทมีประสบการณ์สแกมเมอร์อยู่พอสมควรไงโบ๊ทก็ต้องระมัดระวังเยอะมากเลยนะคะโบ๊ทก็ตัดสินใจเขียนไปที่เว็บของ บริษัทที่เขาอ้างอิงมาเนี่ยเป็นเว็บเสื้อผ้าโบ๊ทก็เข้าไปในเว็บเสื้อผ้าเลยเขาไว้ให้สำหรับลูกค้าที่สนใจเสื้อผ้าโบ๊ทก็เขียนของโบ๊ทในนั้นไปเลย แล้วก็ได้ตอบกลับมา ภายใน 24 ชั่วโมงเลยนะเขาก็บอกว่าบริษัทเขาอะไม่ได้จ้างงาน แล้ว you อะ ได้ ยังไงมา you ก๊อปปี้ข้อความมาให้ดูหน่อยได้ไหมโบ๊ทก็บอกเขาไปแล้วก็ก๊อปปี้ข้อความไปก็บอกว่าI อะมีข้อมูลอยู่ในเว็บไซต์เยอะแยะเลย เพราะ I อะทำขายของด้วยทำ YouTube ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ระวังระวังกันนะคะ ใน Facebook ก็เหมือนกันระวังระวังกันให้ดีนะคะ มาเล่าให้ฟังโดยเฉพาะคนที่อยู่อเมริกาและต่างประเทศนะ ที่ประเทศไทยไม่รู้ว่าไม่มีประสบการณ์ คนที่อยู่ประเทศไทยถ้าคุณเจออะไรแบบนี้เป็นอะไรยังไงก็ระวังระวังตัวนะคะ มาเล่าที่คอมเมนต์แบ่งปันกันก็ได้นะ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คันมากอ่ะ ยุงกัด <laughs> ไปทำสวนมาทุกคน